สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณรตีจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่คุณรตีได้ไปประสบพบเห็นมาในช่วงระหว่างการเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างที่ต่างๆนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ตามคุณรตีมาฟังเลยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งคุณรตีได้เดินทางไปท่องเที่ยวยังประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมือง nuremberg หรือเมืองเนิร์นแบร์กในภาษาเยอรมันนะคะ เอ่อเมืองนี้เป็นเมืองเก่าแก่ เมืองสวยงาม เมืองน่าเที่ยวนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเมืองนี้หรือไปเยือนเมืองนี้มากมาย แล้วก็ถ้าไปในช่วงเทศกาลเขาก็จะมีงานเกี่ยวกับเทศกาลที่เป็นเทศกาลของเมืองเก่านะคะ หรือถ้าไปในช่วงคริสต์มาส เรียกได้ว่าเมืองเนี้ย จะเป็นเมืองที่มีตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ มีชื่อเสียงมากค่ะ อาทีนี้เข้ามาในเรื่องที่คุณรตีจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงระหว่างที่คุณรตีไปเที่ยวที่เมือง nuremberg หรือเมืองเนิร์นแบร์กนี้นะคะ วันนั้นเราไปนอนที่โรงแรมเป็นคืนที่สามนะคะ คือคืนที่หนึ่งคืนที่สองเนี่ยก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนคืนที่สามหรือค่ำของวันที่สามเนี่ยเวลาประมาณสองทุ่มเศษๆนะคะ ขณะที่พวกเราเพิ่งกลับเข้ามาจากไปเที่ยวข้างนอกนะคะ เข้ามาในห้องพักของโรงแรม หลังจากนั้น นอนเล่นอยู่ดีๆนี่ค่ะ ก็ได้ยินเสียง เหมือนเป็นสัญญาณ คือถ้าทางบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นเป็นออดหรือเป็นกริ่งหรือเป็นเสียงเสียงกริ่งที่ดังมากๆนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า alarm <laughs> นะคะ คือหมายก็เป็นเสียงเตือนเป็น ถ้าเทียบกับเสียงที่เมืองไทยอาจจะเป็นเสียงวอดเสียงอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ คือดังวิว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 ขึ้นมา ดังอยู่ในห้องนี่แหละค่ะ เขาจะมีสัญญาณเตือนนะคะ ถ้าบางท่านเคยไปพักที่โรงแรมไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่ประเทศไทยหรือโรงแรมที่ต่างประเทศนะคะ อาจจะเห็นตัวเนี้ยคือโดยเฉพาะที่โรงแรมหรือตึกสูงหรืออะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องมี สัญญาณที่เตือนเตือนภัย อาจจะเป็นเตือนไฟไหม้เตือนอะไรต่างๆ อย่างเช่นในโรงแรมเนี่ย แต่ละห้องบางทีเนี่ยเป็นห้องที่ห้ามสูบบุหรี่นี่นะคะเขาก็จะมีสัญญาณที่จับ ถ้าถ้ามีควันขึ้นมาอย่างเงี้ยสัญญาณนี้ก็จะดังขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องตรงนี้เลยนะคะว่าหลังจากที่คุณรตีได้ยินสัญญาณเตือนภัยแล้วเรารู้แล้วค่ะว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยแล้วก็มีเสียงลอดออกมาด้วยนะคะมีเสียงออกมาเลยค่ะเสียงประกาศออกมาเขาประกาศทั้งเป็นภาษาเยอรมันและภาษาอังกฤษนะคะคือถ้าใครฟังรู้เรื่องภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษก็โอเคเข้าใจว่าเขาบอกว่าอะไร แต่สำหรับคนที่ฟังทั้งสองภาษานี้ไม่รู้เรื่องก็ให้สังเกตที่ที่ที่เสียงเตือนเอาก็แล้วกันเสียงกริ่งเสียงออดเสียง alarm ดังๆนี้นะคะให้สังเกตเสียงนี้เลย นะคะ ที่เขาประกาศตามสายตามเสียงออกมานะคะเขาบอกว่าคือเกิดเหตุที่ในตึกนี้ขอให้คุณออกจากตึกนี้โดยด่วน <laughs> นะคะนี่คือเสียงที่เตือนมาเตือนไม่หยุดพูดไม่หยุดเลยนะคะบอกตลอดแล้วเสียงกริ่งก็ดัง ตลอดเนี่ยนะคะเสียงพูดกับเสียงกริ่งนี่มาด้วยกันเลยค่ะพูดมาเสียงกริ่งมาเสียงโอ้โหดังสนั่นหวั่นไหวนะคะเป็นการเตือนภัยจริงๆหลังจากนั้นพวกเราก็ รีบนะคะเอ๊ะฟังเสียงเปิดประตูห้องออกไปก็เห็นผู้คนกำลังทยอยกันออกจากห้องนะคะเดินลงมาพวกเราโชคดีหน่อยนะคะวันนั้นพักอยู่ที่ชั้นที่หนึ่งนะคะที่โรงแรมของเขาเนี่ยจะมีชั้นติดดินเรียกว่า ground floor นะคะแล้วเขาอาจจะมีห้องใต้ดินลงไปอีกพวกเราไม่ลงไปตรงนั้นตรง ground floor ก็จะเป็น reception เป็นบาร์เป็นห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นมาชั้นหนึ่งโชคดีหน่อยค่ะพวกเราอยู่ชั้นหนึ่งนะคะพอเดินออกมาส่วนตัวคุณรตีได้อะไรทราบไหมคะก็คือเอากระเป๋า มีกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้นี่แหละค่ะคือของสำคัญคือเราใส่ในในในเป้หรือใน backpack เราไว้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะคือถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นก็เอากระเป๋าเล็กที่เรามีโทรศัพท์มีอะไรต่างๆเนี่ยเอายัดลงในกระเป๋าเป้หรือใน backpack เราหลังจากนั้นก็สะพายกระเป๋านะคะเดินออกมานอกห้องแล้วก็ เดินลงบันไดไป ถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะคะห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดนะคะคือให้ลงบันไดเลยค่ะคุณจะอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ก็ตามชั้นสิบสี่ สิบห้า สิบหกชั้นยี่สิบก็ตามคุณจะต้องลงบันไดเท่านั้นไม่ให้ใช้ลิฟต์เด็ดขาดนะคะอันนี้ขอขอบอกไว้เลยนะคะเป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะส่วนคุณรตี ที่บอกไปแล้วนะคะโชคดีเราอยู่ชั้นหนึ่งค่ะเราก็เดินลงบันไดไปพอลงบันไดไปนะคะด้านหน้าโรงแรมเนี่ยมันเป็นถนนใหญ่ถนนหลักเลยนะคะมองไปด้านหนึ่งก็เป็นเมืองเก่าอีกด้านหนึ่งก็เป็น สถานีรถไฟกลางของเมือง nuremberg กันนะคะ คืออยู่ในที่ชุมชนเลยจริงๆ อยู่ใจกลางเมืองเลยจริงๆนะคะ พอเดินลงมาอุ้ยเราก็เห็นผู้คนที่ลงมาจากโรงแรมนะคะออกันเต็มอยู่เลยค่ะ อยู่ด้านหน้าโรงแรมนะคะ อยู่ตรงข้างถนน ก็มีรถดับเพลิงรถตำรวจอุ้ยสี่ห้าคันค่ะ มาจอดตรงถนนนะคะ ก็เปิดไฟ ถ้าบ้านเราก็เปิดไซเรน เปิดหวออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ตรงนั้น สักพักหนึ่งนะคะ ก็ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่แจ้งไม่ว่าไม่อะไรนะคะ ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็เห็นแต่ตำรวจ เห็นแต่พนักงานดับเพลิง แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงแรมนะคะ เดินกันไปมาอยู่ตรงนั้น พอสักพักคือไม่นานมาก เขาก็บอกให้แขกที่ลงมายืนออกันอยู่ข้างหน้าโรงแรมเนี่ย เข้าห้องพักได้ นะคะ นี่เห็นไหมคะ เวลาเราไปเที่ยวหรือไปพักสถานที่ต่างๆ ถ้าเขามีการรักษาความปลอดภัยหรือมีสัญญาณเตือนภัยอย่างชัดเจน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็จะมีสัญญาณเตือนภัย พวกเราก็หนีได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ที่คุณรตีมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือให้เป็นประสบการณ์ให้เป็นอุทาหรณ์ให้เป็นความรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในขณะที่พวกเราไปเที่ยวหรือไปพักตามโรงแรมต่างๆ หรืออยู่ในห้างสรรพสินค้าต่างๆ อะไรแบบนี้ ถ้าเราได้ยินเสียงเตือนแบบนี้นะคะ ก็รีบเลยค่ะ เตรียมหยิบสิ่งของสำคัญติดไม้ติดมือเราไปด้วยนิดหน่อย ถ้าทันนะคะ ก็หยิบเอา แล้วก็รีบออกไปจากอาคารหรือรีบออกไปจากบริเวณนั้นโดยด่วนนะคะ เอ่อ คืออย่าไปฝืน โอ้ยเดี๋ยวรอดูก่อนอะไรเงี้ย อย่าไปทำ อย่าหาทำนะคะ คือพอได้ยินเสียงเตือนแล้วให้รีบออกไปเลยนะคะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่คุณรตีได้ประสบพบเห็นมาในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจคุณรตีตลอดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คุณรตีก็จะมีเรื่องราวดีๆ หรือพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนมาเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ